สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน ABJ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยนะคะพี่น้อง <laughs> เว้าเรื่องราวของความน่าฮักน่าแพงเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดนะคะ ก็ต้องเว้าถึงว่าธรรมดาโลกบ่จำดีกว่าเนาะพี่น้อง <laughs> เรื่องราวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมีได้หัวนะคะพี่น้อง นั่นก็หมายความว่าแอดเพ็ญจะนำสิ่งที่แปลกๆนะคะพี่น้อง แปลกๆของอีหล่าน้อยมาเว้าสู่กันฟังนะคะพี่น้อง นับตั้งแต่ว่ามาฮอดหม่องทำการแสดงเลยทีเดียวนะคะพี่น้อง เพิ่นสิกอดอยู่บ่วางเลยพี่น้องนะคะ นั่นก็คือยาดมพี่น้อง <laughs> แอดเพ็ญอยากให้เบิ่ง เห็นอยู่แม่นบ่คะ เป็นจั่งใดนะคะ ยาดมของอีหล่าน้อยชนิดที่ว่าหน้านี่แทบจะเอิ้นว่าฮุบลงไปในยาดมได้เลยนะคะพี่น้อง อีหล่าน้อยบอกว่าบ่เอิ้นว่ายาดมเด้ พ่อเพิ่นบอกกับพ่อนนท์ ต้องเอิ้นว่ายาดม เพิ่นว่ายาดมยาวๆ แม่ค่ะเนาะ นี่เขาเอิ้นว่าพ่อแม่นะคะ ของยาดมก็แล้วกันนะคะ จักแม่นเพิ่นได้มาแต่ไสเด้พี่น้องนะคะ ความหมายก็คือถือมาตั้งแต่ลงรถเลยเด้นะคะ ฉะนั้นแล้วต้องบอกว่าพรีเซนเตอร์ต้องมาแล้วนะคะพี่น้อง สปอนเซอร์ต้องมาแล้วนะคะ ถือว่าสุดยอดนะคะ มีแต่แนวเป็นตาฮักตาแพงเนาะพี่น้องเนาะ จักว่าแม่นได้มาแต่ไสนะคะ เบิ่งเนี่ย เห็นบ่คะ ดมซะว่าซั่นนะคะ ว่าแต่ดมนะคะ บ่ยอมให้ผู้ใดเด้เดี๋ยวนี้นะคะ บ่ให้ดม แม่บีขอดมก็บ่ให้ดมนะคะ แต่ว่าเปิดออกแม่บีบอกว่าหอมหมดคุ้มแถวนั้นล่ะนะคะ <laughs> จะบอกว่าสุดยอดนะคะ ถือดมไปจนฮอดพุ้นแล้ว ยามสิขึ้นทำการแสดงพุ้นแล้วนะคะพี่น้อง แต่อีหล่าน้อยเองนะคะ หน้าที่คือหน้าที่เด้อพี่น้อง หน้าที่ก็คือบ่ว่าจะเป็นขึ้นเช็คซาวด์นะคะพี่น้อง เอาความน่าฮักน่าแพงมาเว้าสู่กันฟังนะคะพี่น้อง แต่แน่นอนที่สุดว่าอีหล่าน้อยบ่เคยได้ปฏิเสธพ่อๆแม่ๆ FC แม้แต่น้อยนะคะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการถ่ายรูปนะคะพี่น้อง ว่าแต่เพิ่นขอถ่ายรูปเฮ็ดอีหยังอยู่ก็ซ่างนะคะ สิต้องหันกลับมาถ่ายรูปนำนะคะ และที่สำคัญก็คือตอนขึ้นเช็คซาวด์บาดนี้พี่น้องเอ้ย ทำงานหนักนะคะพี่น้อง งานหนักของอีหล่าน้อยก็คือลายเซ็นพี่น้อง แจกลายเซ็นเนาะพี่น้องเนาะ นี่คืองานหลักและถือว่าเป็นงานหนักที่สุดของอีหล่าน้อยนะคะ เซ็นแทบสิบ่ทันเลยแต่ละมื้อนะคะ เซ็นใส่ไสแน่ เซ็นใส่ธนบัตรก็มีนะคะ การที่เซ็นใส่ธนบัตรนี่คือเพิ่นจะเอาไปเฮ็ดเป็นขวัญถุงนะคะ ถือว่าเป็นของที่ระลึกก็แล้วกันนะคะ จกออกมาก็สิได้เห็นอุ๋งอิ๋งโลดเนาะ แม่นบ่คะ นี่คือสิ่งที่พ่อๆ แม่ๆ FC ต้องการนะคะ ในบอกว่าบ่ว่าห้วงเวลานี้เด้พี่น้อง ยาวมาแล้วนะคะพี่น้อง และคาดว่าน่าจะตลอดไปนะคะ แล้วก็บางทีก็เห็นหลายผู้หลายคนแค่เอิ้นถึงอุ๋งอิ๋งซื่อๆ เลยกลายเป็นคาถาอุ๋งอิ๋งไปแล้วตอนนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้สำเร็จสมหวังหลายผู้หลายคนนะคะพี่น้อง ที่บอกเลยว่าขออันนั้นขออันนี้คิดถึงอีหล่าน้อยนะคะ ก็เฮ็ดให้มีความสุขทางใจนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้สำเร็จสมหวังไปนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันนะคะพี่น้อง ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้อง <laughs> นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เว้าเรื่องราวของยาดมยักษ์นะพี่น้องเด้อนะคะ ถือว่าให้บอกว่าธรรมดาโลกบ่จำนะคะ ทุกอย่างที่อีหล่าน้อยสิใช้มีแต่ของยักษ์ๆ นะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือเรื่องราวของยาดมนะคะ กำลังเห่อ เพิ่นกำลังเห่อกอดตลอดนะคะ ให้บอกว่าถ้าว่าใส่หน้านี่ บอกว่าใหญ่กว่าหน้าก็แล้วกันนะคะพี่น้อง พอแต่ดมปุ๊บนี่บอกว่า เหลือแต่หน่วยตาไปพี่น้องนะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาเว้าเรื่องราวความน่าฮักน่าแพง ความสนุกสนานนะคะพี่น้อง ธรรมดาโลกไม่จำนะคะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่เข้ามารับชมก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับแอดเพนเด้อพี่น้องเด้อ หากว่ามีความคิดเห็นประการใดนะคะ อยากจะแสดงความคิดเห็น หรือว่าจั่งใดส่งถึงอีหล่าน้อยก็ได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดเพนนี่แหละนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็ฝากให้พ่อแม่ FC ฝากแชร์ออกไปเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องนะคะ หากว่าแชร์ออกไปฝากกดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ เพชรแสงตะวัน ABJ นะคะพี่น้อง ส่วนท้ายคลิปนะคะ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจนะคะ ได้ฝากช่องให้กับแอดเพนเบิ่งจนถึงท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เฮงๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คนนะคะ ขอบคุณไปทางบอสโจกับอีหล่าน้อย ขอบคุณ FC สู่ผู้สู่คนนะคะ สวัสดีค่ะ
ต้นทุนที่มี คือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำ จังหาเก็บบุญหมอลำ อย่างนำเสียงใจที่ บอกกับความฝันของทำทุกงาน ในเส้นทางนี้ ขาดทุนเอฟขาดเอฟมี ขอเพียงได้
จะให้น้องขึ้นมาเลยนะครับ เพราะรถจะได้เปลี่ยนทางแล้ว
ขอบพระคุณพ่อแม่ FC ทุกคนค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้าย บ่ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะ แม่น
โอ้ นี่เรามาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ